สวัสดีนะครับ นี่คือขนุนพันทองประเสริฐนะครับ ขนุนพันทองประเสริฐ องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงปลูกเมื่อวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราชนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ นะครับ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นนะครับ ที่พระองค์ทรงได้ปลูกให้ที่โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ต้าน โรงเรียนบ้านชุมชนบ้านแม่ต้านราษฎรบำรุงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าพันธุ์ขนุนที่พระองค์ทรงปลูกไว้ณอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนี้จะเป็นไง กี่ปีแล้วมาชมกันนะครับ นี่นะครับ โตแล้วนะครับ พันธุ์ขนุน นี่นะครับ ผลอ่อนใช้ปรุงอาหารครับ รากและแก่นใช้ย้อมผ้าและแพรไหม รากนำมาปรุงเป็นยาแก้ท้องร่วงแก้ไข้ครับ ลูกก็ออกแล้วนะครับ นี่ก็ตัดไปบ้างแล้วนะครับ พันทองประเสริฐนะครับ
Present the Fongsak Pants.